สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Krupui อีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เรายังเรียนรู้กันอยู่ในหน่วยของผักนั่นเองค่ะ ว่าแต่เมื่อเช้าเด็กๆทานอาหารเช้าแล้ว มีผักเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารของเด็กๆกันหรือเปล่าคะ ส่วน Krupui นะคะ เมื่อเช้า Krupui ทานข้าวกับผัดผักรวมมิตรค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าผัดผักรวมมิตรของ Krupui หน้าตาเป็นอย่างไร นี่ค่ะ ผัดผักรวมมิตรของ Krupui มีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ มีผักเป็นส่วนประกอบเยอะแยะมากมายหลายชนิดเลยนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปด้วยนะคะ ทำให้ Krupui ได้รับทั้งวิตามินนะคะ เกลือแร่ แล้วก็โปรตีนจากเนื้อสัตว์ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทานแบบนี้นะคะ รับรองนะคะ เด็กๆจะมีร่างกายแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงค่ะเด็กๆ และวันนี้นะคะ Krupui จะพาเด็กๆนะคะ ไปทำความรู้จักนะคะ เกี่ยวกับประเภทของผักค่ะ ผักที่เรารับประทานนะคะ แล้วก็ที่เราเห็นอยู่ตามท้องตลาดหรือว่าตามบ้าน เขาแบ่งประเภทของผักกันอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะเด็กๆ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของผักกันนะคะเด็กๆ ซึ่งการแบ่งประเภทของผัก เราสามารถแบ่งแยกออกได้ตามประโยชน์ และการนำมาใช้งานด้านการปรุงอาหารนะคะ และวันนี้ Krupui จะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักผักทั้งสามประเภทค่ะ นั่นก็คือประเภทที่หนึ่ง ผักที่เรานำใบมารับประทาน หรือผักกินใบ ประเภทที่สอง ผักที่เรานำผลมารับประทาน หรือเรียกว่าผักกินผล ประเภทที่สาม ผักที่เรานำหัวมารับประทาน หรือที่เราเรียกว่าผักกินหัวนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักผักชนิดแรกกันนะคะ ผักประเภทที่หนึ่งที่เราจะทำความรู้จักกันนะคะ นั่นก็คือผักกินใบค่ะ ผักกินใบก็คือเรามักจะนำใบมาประกอบหรือปรุงอาหาร มักจะนำไปต้มหรือผัดกับไฟแรงๆค่ะ ใบจะกรอบอร่อย มีวิตามินและแร่ธาตุสูงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กะหล่ำปลี คะน้า ผักบุ้ง ผักกาดขาว ต้นหอม ผักชี และผักประเภทที่สองนะคะ ผักกินผล ผักกินผลก็คือ ผักที่เรานำผลหรือฝักมาปรุงอาหาร หรือนำมารับประทานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มะเขือ ข้าวโพด พริก มะเขือเทศ แตงกวา ผักประเภทที่สาม ผักกินหัว นั่นก็คือ ผักที่รากหรือลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้ดินนะคะเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น แครอท หัวผักกาดขาว กระเทียม ขิง และก็มันฝรั่งนะคะเด็กๆ
และเด็กๆอยากทราบกันไหมคะว่าผักแต่ละชนิดหรือว่าแต่ละประเภทที่คุณครูหรือคุณแม่ให้เด็กๆรับประทานนั้นมีประโยชน์และมีความสำคัญอย่างไรต่อร่างกายของเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะเดี๋ยว Krupui จะเล่าให้เด็กๆฟังเองค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันนะคะ ว่าทำไมเด็กๆและทุกคนจะต้องทานผัก เพราะว่าในผักนะคะ มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ช่วยบำรุงสมอง ช่วยเปลี่ยนแป้งเป็นพลังงานที่ดีค่ะ นอกจากนั้นผักก็ยังมีวิตามินซี ทำให้เด็กๆนะคะ ไม่เจ็บป่วยง่าย ผิวตึง แล้วก็แผลหายเร็วด้วยค่ะเด็กๆ และนอกจากนี้ผักก็ยังมีนะคะ เบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็บำรุงสายตาค่ะ นอกจากนี้ผักบางชนิดนะคะ ก็ยังมีแคลเซียม ฟอสฟอรัสค่ะ ช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็ฟันของเด็กๆ ทำให้กระดูกและฟันของเด็กๆแข็งแรงค่ะเด็กๆ และผักก็ยังมีใยอาหาร ช่วยย่อยอาหาร ขับของเสียออกจากร่างกายของเรา ช่วยลดอาการท้องผูกด้วยนะคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของผักแล้วก็ประโยชน์ของผักกันไปแล้วนะคะในมื้ออาหารต่อๆไปของเด็กๆนะคะอย่าลืมนะคะทานผักด้วยนะคะเด็กๆเพื่อสุขภาพแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงของเด็กๆเองค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะ Krupui นะคะมีกิจกรรมจะพาเด็กๆทำค่ะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์แผ่นนี้ค่ะเด็กๆนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยว Krupui นะคะจะให้เด็กๆนะคะไปเตรียมใบงานนะคะแล้วก็สีนะคะมาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับ Krupui ค่ะ
สำหรับกิจกรรมแบบเสริมประสบการณ์แผ่นนี้นะคะ เด็กๆฟังคำอธิบายจาก Krupui นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆกับ Krupui นะคะ สนทนาเกี่ยวกับภาพ เขียนตัวอักษรตามเส้นรอยปะ แล้วระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เด็กๆคะ เห็นไหมคะ ในรูปภาพเป็นตะกร้าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นตะกร้าผักนั่นเองนะคะ มีผักนะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆเคยรับประทานผักชนิดไหนกันบ้างคะที่อยู่ในตะกร้า มีแตงกวา มะเขือเทศ ฟักทอง มะเขือยาว โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีรูปภาพผักในตะกร้ากันค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ใช้ดินสอลากเส้นตามรอยปะข้างล่าง เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เด็กๆพูดตาม Krupui นะคะ vegetable แปลว่า ผัก อีกหนึ่งรอบนะคะ vegetable แปลว่า ผัก เสร็จแล้วอย่าลืมใช้ดินสอลากเส้นตามรอยประด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไประบายสีพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ